ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captain Tong TH นะครับ วันนี้นะครับเรา อยู่ในเกม Modern Warship นะครับ เป็น part ที่สี่ นะครับ วันนี้เรามาเล่นเรือทองนะครับ เป็น เรือประจันบานนะครับ ของสหรัฐนะ USS Missouri BB-63 นั่นเองนะครับ เป็นเรือประจันบานของสหรัฐนะครับ USS Missouri นะครับ BB-63 นะครับ เป็นเรือประจันบานนะครับ ชั้นไอโอวาของสหรัฐนะครับ ของกองทัพเรือสหรัฐ และเป็นลำที่สามนะครับ ของกองทัพเรือสหรัฐที่ใช้ชื่อตามรัฐมิสซูรีนะครับ มิสซูรีเป็นเรือประจันบานชั้นสุดท้ายนะครับ ที่สร้างขึ้นโดยสหรัฐ และเป็นที่เซ็นสัญญายอมจำนนของจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ ในสงคราม ในตอนจบของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มิสซูรีเนี่ยถูกสั่งต่อเรือนะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับและขึ้นระวางประจำการในเดือนมิถุนายน คศหนึ่งเก้าสี่สี่นะครับ ในสมรภูมิมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เรือได้เข้าร่วมการรบนะครับที่ อิโวจิมะนะครับ กับโอกินาวานะฮะ แล้วก็การล้อมแผ่นดินแม่ของญี่ปุ่น และเรือยังเข้าร่วมในสงครามเกาหลีนะครับ ในระหว่างคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าห้าสามครับ แล้วก็เรือถูกปลดประจำการนะครับ คศหนึ่งเก้าห้าห้านะครับ กลายเป็นเรือสำรองของกองทัพเรือสหรัฐนะครับ แล้วก็ ในเวลาต่อมาเนี่ยได้นำกลับมาเข้าประจำการใหม่นะครับ แล้วก็ปรับปรุงใหม่ในคศหนึ่งเก้าแปดสี่นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ แผนกองเรือหกร้อยนะครับ และให้การสนับสนุน ให้การให้การยิงสนับสนุน ระหว่างปฏิบัติการพายุทะเลทรายนะครับในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นะครับ คศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ หรือเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ก็นานเหมือนกันนะ แป๊บเดียวเองเนาะ สงครามทะเลทรายมันเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเราคิดว่า เออเราเราก็เราเออเราก็อยู่เกือบยี่สิบแล้วเนาะ พอเราเกิดมาสงครามทะเลพายุทะเลทรายมันจบแล้วอะ อ่านไม่พูดมาครับ มิสซูรีนะครับได้สิบเอ็ดดาวนะครับ ยุทธการ จากการเข้าร่วมสงครามโลกที่สองนะครับ สงครามเกาหลีและสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับ สุดท้ายนะครับเรือได้รับการปลดประจำการเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ คศหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ แต่ยังคงชื่อไว้กับ นะครับกองเรือ จนกระทั่งชื่อถูกจำหน่ายออกในเดือนมกราคม คศหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ และในปีหนึ่งเก้าคศหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับ เรือถูกบริจาค ให้กับสมาคมอนุสรณ์นะครับ USS Missouri นะครับ และกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เรือ ที่ท่าเรือเพิร์ลนะครับ ในรัฐฮาวาย มันเป็นพิพิธภัณฑ์เรือนะครับ อ่า นะครับ ในปัจจุบันนะ นะครับ มันตั้งชื่อตามรัฐมิสซูรีนะครับ สหรัฐอเมริกา แล้วก็ถูก อ่า ถูกคิดขึ้นเนี่ย สิบสอง มิถุนาคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อู่ที่ต่อนะครับ อู่ทหารเรือ บุกรินนะครับ แล้วก็ปล่อยเรือใน หก มกราคม หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เรือเดินเดินเรือครั้งแรกนะครับ ยี่สิบเก้า มกราคม หนึ่งเก้าสี่สี่ เข้าประจำการ สิบเอ็ด มิถุนา หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ ประวางครั้งสุดท้ายนะครับ หนึ่งเก้า อ่า สามสิบเอ็ด มีนา หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ชื่อเล่นก็คือ บิกโม นะครับ เกียรติยศสิบเอ็ดดาว เคยเข้าร่วมรบในสามสงคราม ก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเกาหลี และสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับ ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์เรือ แล้วก็เป็นเรือประจัญบานลำสุดท้ายนะครับ ที่สร้าง โดยที่สร้างเสร็จโดยสหรัฐอเมริกา เป็นลำสุดท้ายเลยนะ ชั้นเรือประจัญบานไอโอวานะครับ แต่ว่าขับน้ำอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตันนะครับ ยาวนะครับ ความยาวตัวเรือนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ สามสิบสาม เมตรนะครับ กินน้ำลึก แปดจุดแปด เมตรนะครับ ความเร็ว สามสิบสาม นอตนะครับ ลูกเรือเต็มที่นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นายนะครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยุทโธปกรณ์นะครับ มี ปืน สิบหก นิ้วนะครับ เก้า กระบอกนะครับ หรือ สี่ร้อยสิบ มม.นะ แล้วก็มีปืน ห้าสิบ แคล มาร์ค เจ็ด นะครับ ยี่สิบ กระบอก นะครับ ปืน ห้า นิ้ว หนึ่งร้อยสามสิบ มม แล้วก็มี หรือปืน ห้า นิ้ว จุดห้าศูนย์ แคล มาร์ค เจ็ด ยี่สิบ กระบอก หรือปืน ห้า นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ มม แล้วก็มี สามสิบแปด แคล มาร์ค สิบสอง นะครับ แปดสิบ กระบอกนะครับ หรือปืน เอ เอ สี่สิบ มม นะครับ มีเยอะๆเลย มีปืน เอ เอ สี่สิบ มม ด้วยนะ แล้วก็ปืน เอ เอ ยี่สิบ นะครับ มีเยอะมากนะครับ เอ เอ นะ แล้วก็มีเกราะนะครับ ด้านข้างเนี่ยหนาสูงสุด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หรือ สามร้อยสิบ มม นะ ผนังเรือเนี่ยหนา สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ หรือ สองร้อยเก้าสิบ มม นะครับ เกราะป้อมนะครับ เกราะฐานป้อม สิบเอ็ดจุดหก ถึง สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ หรือ สองร้อยเก้าสิบ ถึง สี่ร้อยสี่สิบ มม นะครับ ส่วนของป้อมปืนหนาอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ หรือ ห้าร้อย มม นะครับ ดาดฟ้าหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มม นะครับ มันมีลูกเรือในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นายนะครับ เต็มที่ แล้วก็มีการใส่ระบบเรดาร์ อากาศนะครับ เรดาร์ผิวน้ำเข้าไป เรดาร์ควบคุมการยิงพื้นน้ำนะครับ เข้าไปใหม่ แล้วก็มีเป้ารวงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มียุทโธปกรณ์ที่ถูกถอดออกแล้วเพิ่มเติมนะครับ รวมไปถึงปืน ยี่สิบ มม สี่ป้อมนะครับ ก็คือ ฝาดังนั่นเอง แบบเนี้ย เนี่ย สี่ป้อมนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในปีในในการประจำการครั้งสุดท้ายของมัน นะครับ สำหรับ ยู เอส Missouri นะครับ เรือประจัญบาน ลำสุดท้ายของสหรัฐนะครับ อ่ะนะครับ เรามาพูดถึงตัวเรือนะในเกมบ้างนะครับ ก็คืออยู่ใน ประเภทเรือประจัญบานนะครับ เป็นเรือทองนะครับ ต้องใช้ทองซื้อ ผมไม่แน่ใจว่าราคานะครับ แต่คิดว่าหลายคนคงมีนะครับ ลำอีกลำนึงคือยามาโตะนะเรือญี่ปุ่น นะครับ เป็นประเภทเรือประจัญบาน ยู เอส Missouri บี บี หกสิบสาม นะครับ แล้วก็มี อ่าบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเงินและดอลลาร์แล้วก็ทองนะครับ ในการเล่นหนึ่งครั้ง มีเลือดนะครับ หรือความแข็งแกร่งอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ความเร็ว ยี่สิบจุดสอง นะครับ ความคล่องตัวอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะครับ เรดาร์อยู่ที่ แปด แล้วก็โซน่าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ มีจรวด สาม นะครับ ปืนใหญ่ สิบเอ็ด นะครับ ปืนต่อสู้อากาศยาน สี่ นะครับ แล้วก็ฮอหนึ่งนะฮะ จรวดที่ใช้นะครับ เป็น Scrap Navy นะครับ ความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ความเสียหายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหกแปดพันหกร้อย นะฮะ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหกจุดห้า อัตราการยิงที่หนึ่งนะครับ เวลาบรรจุเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้า นะครับ แล้วก็พิสัยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด นะครับ อ่านัดตกการยิงก็คือหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ล็อกเป้าอยู่ที่สองนะครับ แล้วก็จำนวนอาวุธที่สิบสาม ส่วนอันที่สองนะครับ ที่เป็นมันมีสองช่องเนาะ นะครับ ก็ช่องแรกเนี่ยมีสอง สองลูกนะครับ คูณสอง ช่องที่สองแล้วคูณหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้จรวด Scrap Navy เหมือนกัน ผมก็จะข้ามไปนะ อ่า มันนี่มาถึงปืนใหญ่นะครับ Mark เจ็ด สี่ร้อยหก มม นะครับ เอ็ม เอ็ม ความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสามจุดสอง นะครับ อัตราการยิงอยู่ที่ สิบ นะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ สิบสองจุดหกศูนย์ นะครับ พิสัยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามสาม แล้วก็ นัดต่อการยิงอยู่ที่ สาม เวลาล็อกเป้าหมายอยู่ที่ สอง นะครับ แล้วก็จำนวนอาวุธอยู่ที่ สิบสาม มาถึง Mark สิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มม นะครับ ความเสียหายอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า นะครับ ความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสามจุดสอง นะครับ อัตราการยิงอยู่ที่ ห้า นะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า นะครับ พิสัยอยู่ที่ สิบจุดแปดสาม นะครับ นัดต่อการยิงที่ สี่ เวลารายงานล็อกเป้าหมายอยู่ที่ สอง จำนวนอาวุธอยู่ที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นโบฟอร์สนะครับ สี่สิบ มอมอ นะครับ มีอยู่สองป้อม เออ ผมลืมนะครับ เดี๋ยวผมบอกจำนวน ป้อมปืนอีกทีนึงนะ ความเสียหายอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ ความเร็ว หกร้อยแปดสิบจุดสาม อัตราการยิงอยู่ที่ แปดจุดสามสาม นะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ พิสัยอยู่ที่ หกจุด เก้าสาม นะครับ แล้วก็นัดต่อการยิงอยู่ที่ หก เวลาล็อกเป้าหมายอยู่ที่ สอง นะครับ จำนวนอาวุธอยู่ที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็ฮอนะ คอมเมนเช่นะครับ เป็นฮอพื้นฐานนะ เป็นฮอปกติธรรมดาเลย ไม่ได้ฮอรางวัลหรือกิจกรรมนะครับที่ผมใช้ ก็เลือกอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ความเร็ว ห้าสิบจุดห้า นะครับ ความคล่องตัว สามสิบเก้า พิสัยเรดาร์อยู่ที่ เก้าจุดหก นะครับ แล้วก็พิสัยโซน่าอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ จำนวนหนึ่งลำนะ มีปืนกลสองนะครับ แล้วก็มีจรวดหนึ่งนะครับ ตอร์ปิโดสามนะครับ เครื่องยิงลูกระเบิดหกนะฮะ แล้วก็ เอ เอ นะครับ ใช้เป็น ซีแรม นะครับ เป็นธรรมดาธรรมดาเลยนั่นเอง damage อยู่ที่ความเสียหายนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ความ ความเร็วอยู่ที่ สองร้อยสิบสามจุดแปด นะครับ แล้วก็อัตราการยิงอยู่ที่ ห้า นะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ แล้วก็พิสัยอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า นะครับ นัดต่อการยิงอยู่ที่ สอง นะครับ ล็อกเป้าอยู่ที่ สอง แล้วก็ อาวุธจำนวนนะครับ อยู่ที่ สิบสาม อ่านะครับ นี่ก็เป็นอาวุธทั้งหมดนะครับ ที่ผมเลือกใช้นะ ก็ปืนใหญ่ Mark เจ็ด สี่ร้อยหก มม นะครับ สามป้อมนั่นเอง คูณสามนะครับ แล้วก็ Mark สิบสอง ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ คูณหกนะครับ แล้วก็โบฟอร์ส สี่สิบ นะครับ สี่สิบ มม สี่สิบ มม นะครับ อีกสองนั่นเอง แล้วก็ฮอหนึ่งลำนะครับ แล้วก็ ซีแรมนะครับ เอ เอ สี่ป้อมนั่นเอง จรวดสาม แยกปุ่มกด ปุ่มแรกสอง ปุ่มสอง หนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคนะ นะครับ อันนี้เป็น อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวเรือคร่าวๆนะ นี่นะครับ ก็เป็นเรือ ยู เอส Missouri นะครับ เรือประจำบานสุดท้ายนะครับ มันได้ถูกนำกลับมา มันถูกสร้างแต่สงครามโลกที่สองนะครับ แล้วก็ใช้ในสงครามโลกที่สอง สงครามเกาหลี และใช้ครั้งล่าสุดในสงครามอ่าวนะครับ แต่ปัจจุบันคงไม่ต้องใช้แล้วนะฮะ เพราะว่า มันก็ไม่ใช้หรอกครับ มันแค่เอาเรือประจันบานไปไปยิงหลอกเฉยๆฮะ <laughs> ไปยิงหลอกว่ากูจะยิงคนขึ้นบกตรงนี้นะ แบบตามอยากรู้ทุกวิธีครับ แต่ว่า ไม่กล้าบอกกูไม่ไม่ใช้แล้วยุคนี้มันเก่าเกิน อิรักก็หลงเชื่อนะครับ อ่ะนะครับ ไปลองเล่นกันเลย มันมีอาวุธปืนอาวุธปืนในเวอร์ชันในเกมนี้อาจจะไม่เหมือนในสงครามโลกที่สองที่เดียวครับมันมีการถอดออกไป สำหรับปืนที่ไม่จำเป็นนะครับ สหรัฐอเมริกาไม่มีแผนสร้างเรือประจัญบานนะถ้าผมทราบมาจริงๆจังเลยนะ แต่การออกแบบมี เพราะว่าบริษัทผลิตอาวุธมันก็ออกแบบไปเรื่อยครับ เอาไป เราเอาฮอไปสอดแนมก่อน เอาคอมมันเช่ไปสอดแนม คอมมันเช่มันค่อนข้างจะไม่ช้านะไม่เร็วมาก อาวุธก็ธรรมดาธรรมดามันเป็นฮอธรรมดาครับทุกอย่างมันคือที่ผมอ่าบอกไปนะครับพวก อะไรพวกนี้มันคืออัพเต็มนะ มันคือความสามารถมาอัพเต็มนะ นี่เรียบร้อย ยิงไหมครับยิงทั้งปืน เล็กปืนใหญ่ยิงไปถอดไปให้หมด เรือเรือจังหวัดสองไปเลย เรือมันเข้าตรงนั้นแล้วนี่ลำนี้ ยามาโตะเหรอ สาดไป เราปืนใหญ่ ยิงใส่มัน ปืนใหญ่ ปืนกลแคมเนวี่ อยู่ก่อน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 หันปืนหันปืน สครับ โอเคนะครับตาแรก ทำ damage ได้แสนเจ็ดนะครับแล้วก็ค่าได้สี่เนาะ โหดอยู่นะ เป็นเรือทองที่โหดใช้ได้ครับ ยามาโตะก็โหดเหมือนกันแต่ยามาโตะเอมันกากครับมันไม่ได้มันมันไม่ใช่เรืออัปเกรดแบบสมัยใหม่หน่อยครับ ลำนี้มีจงจรวดไงมันอัปเกรดมาแล้วนะครับแล้วมันเอาไปอัปเกรดใหม่แล้ว แต่ปืนยามาโตะแรงกว่าครับ ไปลองด่านอื่นๆบ้าง ไปลองพายุ ผมก็เล่นอยู่ไม่กี่ด่านเลยฮะมันเล่นดีด่านด่านพวกนี้นะครับพี่คือที่ผมเล่นด่านพวกนี้นะคือมันจบเร็วอะครับ มันเจอกันง่ายครับมันไม่มีที่แอบอะไรเยอะแยะมันเจอกันง่ายครับมันจบเร็วครับพี่เกียจวิ่งไล่จับ อ่ะเดินหน้าจริงจังหวะไปก่อนนะ เอาฮอไปดูก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง มีเรือข้าศึกประเภทอะไรบ้าง ประจำสถานีรบ เจอแล้ว เรือฝรั่งเศส เอฟ เอส เดี๋ยวเราโจมตีเรือ รัสเซียกันดีกว่า เรือเสร็จไม่เอาไม่ไม่บูลลี่ดีกว่า เดี๋ยวไปครับเนวี่ไป สามลูกเน้นๆ เฮ้ยบิสมาร์ก เจอกันหน่อยไหมบิสมาร์ก โอเค ค่าได้สามทัวร์นาเมนต์ได้ล้านสี่ห้าหมื่น ตีล้านห้านะครับก็ประมาณนั้นแหละนะ ไปลองอีกตา เอามือที่สามศูนย์ไป ไปครับ เอาฮอขึ้น สอดแนมแป๊บ มันมีเรือซัมวอลมาทำหน้าที่แทนมิสซูรีนะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ปืนปืนใหญ่มันจะไม่ประสบความสำเร็จมั้งกองทัพเรือถึงได้ ยกเลิกการสั่งกระสุนมันไป อยู่ไหนวะ ไม่ชอบเล่นด่านเพื่อนก็ตรงนี้แหละครับ คือต้องมานั่งตามหา แล้วแบบมันหนีได้ มันมีที่ซ่อนเยอะ มันลำบาก ในการตามหาเจอละ โหเราร่วงแน่ ขอให้บินกลับมาในความคุ้มครองของเรือเราได้ทัน จะเล่นฝ่ายรัสเซียนะครับ นี่มาทันเว้ย อืม ปืนใช้ได้อยู่นะ อืม โทรศัพท์อากาศไปหน่อยนะครับ แหลก โอเค ฆ่าได้สาม มาดีโผล่มาดีโผล่มา ไม่งั้นกูสอยฮอมึงรอนะ ไอ้กวก อืมมา เรียบร้อยนะครับ ก็ โหดเวลานะครับ ก็ทำ damage ได้ล้านห้าล้านสี่นะประมาณนั้นล้านเจ็ดนะฮะ ฆ่าได้สามถึงสี่นะครับ ก็อย่างที่ลองเล่นให้ดูสามตานะครับ ก็ได้เห็นประสิทธิภาพของเรือทอง ยู เอส Missouri นะครับ บี บี หกสิบสาม ลำนี้นะครับ ก็ ถือเป็นเรือทองลำหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ ทั้งในการฟาร์มและการต่อสู้นะครับ ข้อข้อเสียก็มีนะครับ ก็คือช้านั่นเอง แล้วก็ปืนก็โหลดช้าด้วยนะครับ ตัวเรือก็ช้า มีขนาดใหญ่นะครับ ทำให้ยิงโดนง่ายนะครับ แล้วการยิงปืนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะยิงยากนะครับในระยะไกลนะครับ จะค่อนข้างพลาดเป้าแต่ในระยะใกล้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย มันสามารถจะสร้าง damage สูงๆได้นะครับ แล้วอาวุธค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ มี เอ ให้สี่ป้อมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พอป้องกันอะไรได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็ปืน ไอ้ปืนโบฟอส สี่สิบ มม หลังเรือสองกระบอกนั้นก็พอจะยิงเครื่องบงเครื่องบินอะไรได้อยู่นะครับ ใกล้ๆอ่ะยิงได้อยู่นี่ผมไปยิงให้ดูนะครับ ใน ด่านที่แล้วลองลองยิงดูครับ ปกติไม่เคยเอามายิงเลยนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะไม่โดนเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็สร้างความเสียหายได้พอสมควรนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็นะครับสำหรับเจ้าคลิป เอ่อ ยู เอส Missouri นะครับ บี บี หกสิบสาม เรือทอง นะครับ ใช้คือเรือทองในที่นี้ก็คือเรือที่ใช้ทองคำในการซื้อนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด แชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย